สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึก Muay Thai 7 สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 สีเวลาประมาณบ่าย 2:30เป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยพบกับทางด้านธนูเงินเกียรติชัชนันท์ พิกัดน้ำหนัก 101 ปอนด์นะครับ 101 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นสายรุ้งเอสพีกันศาสตร์แป๊ะมีนบุรีพบกับทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง พิกัดน้ำหนัก 121 ปอนด์ คู่ที่3คู่รองคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือคนล่าสุดนะครับก้องภพยาสมุนไพร ไทรโยคนะครับหรือเจ้าก้องภพวอสุขสันต์เดิมนะครับ วันนี้พบกับทางด้านสิทธิชัย ส.เดชพันธ์วันนี้ถ้าก้องภพชนะก็จะได้รับเสื้อสามารถช่อง7 สีนะครับพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ และคู่ที่4คู่เอกรายการวันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านเพชรน้ำงามพีเคเขาใหญ่ หรือเจ้าเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรวันนี้พบกับเจ้าหยกเงินเด็ดเพชรสีทอง หรือเจ้าเพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับพิกัดน้ำหนัก 122 ปอนด์ นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นเพชรเดชฤทธิ์กับธนูเงินเพชรเดชฤทธิ์เป็นต่ออยู่ที่ 5374 นะครับ สายรุ้งเสมอสิงห์เสมอสิงห์เป็นต่อ 54 ก้องภพกับสิทธิชัยก้องภพเป็นต่อ 11-8 เพชรน้ำงามเพชรกล้านะครับเพชรน้ำงามเป็นต่อในราคา 53 นี่เป็นราคาเรทมวยวันนี้นะครับ แฟนคลับก็ลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับแอปพลิเคชัน24ไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ที่ตรงนี้นะครับมวยเสมอมวยคืนคำตัดสินไม่กินไม่ตายนะครับ ปกติมวยคืนคำตัดสินนั้นจะต้องให้เงินคืนนะครับที่ตรงนี้ท่านไหนที่อยู่ฝ่ายตัวที่ชนะ แล้วโดนกลับคำตัดสินนั้นเขาให้ครึ่งหนึ่งฟรีๆ ส่วนท่านที่อยู่ตัวแพ้ก็คืนเงินให้ตามปกติ ที่อื่นไม่มีครับ การยกเลิกการตัดสินก็คือคืนเงินให้ก็จบแต่ที่นี่ผมมองว่ามันดีนะครับก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปสัมผัสเข้าไปศึกษาหาความรู้กันนะครับเรทเปิดมาความนั้นชก2วัน3วัน ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักก็มีราคาสดๆจากขอบเวทีก็มีให้ทั้งหมดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และที่นี่ราคา100 บาท200 บาทเปิดให้เราได้ออกตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับแอปพลิเคชัน24ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ093 005 0480 ผมพร้อมให้คำแนะนำ และพี่น้องที่อยากเข้าร่วมชายคา ครอบครัว SPK 24นะครับมีพี่น้องร่วมใจคาอยู่ 2,400 กว่าท่าน ที่ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลมวยนะครับมีน้ำหนักมีราคาเรทมีฟอร์มการชก มีมวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่านและก็มีราคาสดๆจากขอบเวทีบริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย บันทึกเบอร์ผมก็จะขึ้นไลน์ทักอยากเป็นพี่น้องร่วมชายคาด้วยกันก็บันทึกเบอร์ผมนะครับ093 005 0480 ก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยบอกว่ามีความประสงค์จะเป็นพี่น้องร่วมชายคาเดียวกันพวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยเจอกับธนูเงินเกียรติชัชนันท์ เพชรเดชฤทธิ์นี่ซ้ายแรง หนักคมปอดใจปลายแรงบู๊ทรหดสู้ดีนะครับส่วนธนูเงินนี่ก็หนักแรงแต่ว่าความมั่นคงดูเป็นรองวันนี้เรทเปิดมาให้ทางด้านเพชรเดชฤทธิ์เป็นต่ออยู่ที่5374เป็นทีเด็ดในรายการวันนี้ ลุ้นได้ถึงนับน็อกผมชอบไปที่เพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยวันนี้เป็นทีเด็ดในรายการนะครับคู่ที่2สายลุงเอสพีกันศาสตร์แพะเมนบุรีนะครับตัวนี้หนักแรง คมแต่ว่าตัวเล็กเสมอสิงห์นี่ศอกคมกริบ เข่าในเหนียวหนึบวันนี้ผมมองว่าเสมอสิงห์ลุ้นนับนอกได้ เป็นทีเด็ดตัวที่2ครับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง คู่ที่3ก้องภพยา สมุนไพรไซโยกเจอกับสิทธิชัยสเดชพันธ์ ก้องภพนี่แชมป์มวยรอบปูนเสือตัวล่าสุด เตะต่อยรุนแรงนะครับก้องภพบอสุขสันต์วันนี้เจอกับมวยฟอร์มสดอย่างสิทธิชัยสเดชพันธ์เก๋าเกมด้วย วันนี้ก้องภพได้ใหญ่และมีแรงจูงใจวันนี้ถ้าชนะได้เสื้อสามารถผมชอบไปที่ก้องภพพอสุขสันต์นะครับคู่เอกรายการวันนี้นะครับเพชรน้ำงามบีเคเขาใหญ่เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรซ้ายหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีเจอกับหยกเงินเด็ดเพชรสีทองหรือเจ้าเพชรกล้าอินไฟสไตล์ เพชรกล้านี่เข่าในแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีซ้อมเอฟเอกรุ๊ปแต่วันนี้ผมมองว่าเพชรน้ำงาม ถอยตั้งรับวางแข้งหน้าเสือพีเขาใหญ่ดันเข้าป้ายวันนี้เป็นมวยที่น่าติดตามอีกตัวนะครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนั้นเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการครับเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยหนักแรงเก๋าเกมรุนแรงปอดใหญ่ปลายแรงมั่นคงกว่าวันนี้ดีกว่าข้อวงจร คู่ที่2ลุ้นไปที่ศอกของเสมอสิงห์ลูกเจ้าบอลหลวงวังวันนี้ลุ้นนับนอกได้น่าติดตามครับ คู่ที่3ชอบไปที่ก้องภพปอสุขสันต์ หมัดหนักแรงตีนเนียนวันนี้น่าจะเอาชัยชนะมาเพื่อรับเสื้อสามารถ เป็นรายต่อไปนะครับและคู่แข่งรายการวันนี้ชอบไปที่เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรเพชรน้ำงามพีเคเขาใหญ่เข้าแล้วอย่าลืมบอกตัวบางทุนนะครับเพราะคู่นี้อันตรายขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ